สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับโน้ตบุ๊กนะครับผมตัวนี้จะเป็น Acer นะครับผม Aspire นะครับผม สี่เจ็ดสามศูนย์ แซด นะครับผมรุ่นนี้นะครับจะเป็นโน้ตบุ๊กเมื่อสักประมาณ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับผมห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด นะครับประมาณสัก สิบสาม สิบสี่ ปีแล้วนะครับรุ่นนี้นะฮะ ลูกค้าแจ้งมาว่าก็คือ อยากจะซื้อโน้ตบุ๊กใหม่ แต่งบน้อยนะครับลูกค้าก็เลยมาถามว่าอยากทำยังไงให้มันเร็วขึ้นหรือใช้งานได้ดีขึ้นนะครับเอาไว้ใช้แค่งานพิมพ์งานธรรมดาทั่วไปนะครับสเปคเดิมนะครับ ซี พี ยู เป็น Dual Core นะครับผมแรม ตัวนี้หนึ่งจิกนะครับผมฮาร์ดดิสก์ตัวนี้สามร้อยยี่สิบจิกนะครับ ลูกค้านะครับผมอยากให้เครื่องใช้งานได้นะครับดีขึ้นนะครับเพราะของเก่าเปิดมาค่อนข้างที่จะช้านะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเปิดเครื่องขึ้นมานะครับมันจะ ใช้เวลาประมาณไหนนะครับอันนี้คือฮาร์ดดิสก์ปกตินะครับผม ดูไปพร้อมกันเลยนะครับผม ตัวนี้เอาไปใช้แค่ทำงานเอกสารทั่วไปนะครับพิมพ์งานนะครับพิมพ์ Word นะครับเข้าอินเทอร์เน็ตส่งเมลรับเมลนะครับผม ดูหนังฟังเพลงปกตินะครับผม นี่ก็ประมาณนาทีหนึ่งแล้วนะครับผม นี่นะครับใช้เวลาประมาณนาทีหนึ่งนะครับประมาณนาทีครึ่งนะครับใช้เวลาประมาณนาทีครึ่งในการเข้าเครื่องและใช้งานนะครับ นี่นะครับผมก็คือตรงนี้นะครับลูกค้ามาอัปเกรดนะครับใส่ เอส เอส ดี เพิ่มนะครับตัวนี้เป็น เอส เอส ดี นะครับผมเป็นของ ดับเบิลยู ดี Green นะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบจิกนะครับผม ตัวนี้นะครับผม จะทำตัวนี้นะครับจะทำให้เครื่องเราไวขึ้นกว่าเก่าสัก สามถึงสี่ เท่านะครับของที่ใช้อยู่นะครับผมอันนี้ของใหม่ราคานะครับไม่ถึงพันนะครับผมสามารถซื้อมาเปลี่ยนเองได้นะครับถ้าอยากให้เครื่องเร็วขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองแกะเครื่องแล้วก็เพิ่มตัวนี้เข้าไปแทนตัวฮาร์ดดิสก์ลูกเก่าดูนะครับผม เดี๋ยว shutdown ก่อนนะครับผม คอมใครช้าใครอืดแล้วไม่ได้ใช้งานหนักมากนะครับเนี่ยเพิ่มตัวนี้ตัวเดียวก็ใช้งานได้นะครับผม เปลี่ยนออกแล้วก็ ลง Windows ใหม่แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับผม นะครับ แกะเครื่องรุ่นพวกนี้รุ่นตัวนี้แกะเครื่องไม่ยากนะครับผม ตัวฮาร์ดดิสก์จะอยู่ตรงนี้นะครับผม เราเข้าแกะแค่ตัวนี้ขึ้นนะครับผม มีน็อตแค่สองตัวนะครับ มีน็อตสองตัวแล้วก็งัดตัวนี้ขึ้นนะครับ มันจะมีรูปตรงฮาร์ดดิสก์อยู่สังเกตไหมฮะ จากนั้นเราก็ถอดตัวฮาร์ดดิสก์ออกมานะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ถอดน็อตนะครับสี่ด้านนะฮะ ถ้าเราเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เราก็ต้องลงโปรแกรมใหม่นะครับผมลง Windows ใหม่เนาะ นะครับผมอาการพวกนี้ก็ถ้าทำเองไม่ได้ก็สามารถเอาไปให้ร้านคอมหรือร้าน ทั่วไปที่เขารับเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนให้ได้นะครับผมแล้วก็ให้ลงซอฟต์แวร์ให้นะครับแต่ถ้าเปลี่ยนเองได้หรือลง Windows เองได้ก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับผม เนี่ยก็ถอดออกนะครับแล้วก็เอา เอส เอส ดี นะฮะใส่เข้าไปแทนนะครับผม แล้วก็ใส่น็อตนะครับคืนที่เดิมนะฮะ รุ่นเก่าๆเนี่ยเปลี่ยนง่ายนะครับเปลี่ยนไม่ยากนะครับรุ่นใหม่ๆอาจจะต้องแกะทั้งเครื่องนะครับผมแต่ถ้ารุ่นเก่าๆเขาก็จะแยกแบ่งแยกไว้นะครับว่าช่องไหนคือฮาร์ดดิสก์ช่องไหนคือแรมนะครับผม มันจะมีสัญลักษณ์บอกนะครับว่าอันไหนคือฮาร์ดดิสก์อันไหนคือแรมนะครับหลังจากนั้นเราก็ใส่คืนนะฮะ นี่นะครับ มันจะมีพวกสัญลักษณ์บอกสังเกตพวกสัญลักษณ์ต่างๆนะเห็นไหมครับเนี่ยรูปแรมเห็นไหมครับ แสดงว่าช่องนี้คือแรมอย่างเงี้ยเราก็ถอดออกได้นะครับผมส่วนฮาร์ดดิสก์มันก็จะมีสัญลักษณ์นะครับบอกนะครับ ตัวนี้เห็นไหมรูปฮาร์ดดิสก์นะฮะเห็นปะ เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์บอกก็คือช่องฮาร์ดดิสก์นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ ปิดเครื่องนะครับผมปิดฝา ตรงนี้ผมทำการลง Windows ไว้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราเรามาเปิดเครื่องดูนะครับ ว่าเครื่องจะเร็วขึ้นขนาดไหนนะครับผม หลังจากที่เราเปลี่ยน เอส เอส ดี แล้วนะครับผม Windows ตัวเดียวกันนะครับ เราเปิดเครื่องดูนะครับ เห็นไหมครับใช้เวลาประมาณอ่าสี่สิบวินะครับ เปิดเข้ามาสามารถคลิกซอฟต์แวร์ได้เลยเห็นไหมครับไม่ต้องรอโหลดนะฮะ เห็นไหมครับ เนี่ยโปรแกรมต่างๆนะครับผมเปิดเว็บเปิดอ่า Word ต่างๆนะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ เปิดโปรแกรมต่างๆก็จะไวขึ้นนะครับผมเปิดซอฟต์แวร์ที่ใช้งานก็จะไวขึ้นเห็นไหมครับ เนี่ยครับผมถ้าสมมติว่าเราอยากให้คอมเราเร็วขึ้นหรือใช้งานได้ดีขึ้นนะครับเปลี่ยน เอส เอส ดี ตัวเดียวนะครับผมเห็นไหม เห็นไหมครับ แล้วตอนนี้ เอส เอส ดี ราคาค่อนข้างที่จะถูกลงนะครับผมราคาไม่ได้แพงมากนะครับผมราคาไม่ถึงพันนะครับถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบจิกก็คือขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะเก็บข้อมูลเก็บงานเยอะไหมถ้าแค่ไฟล์เอกสารหนึ่งร้อยยี่สิบจิกก็พอนะครับผมแล้วก็สามารถนะครับใช้งานเครื่องได้ดีขึ้นและเร็วขึ้นนะครับผม เห็นไหมครับเราแค่เปลี่ยนนะครับผมตัวเดียวนะครับผมจากฮาร์ดดิสก์ปกติก็มาใช้เป็น เอส เอส ดี Drive นะครับผม แบบนี้นะครับ สำหรับใครที่แบบประหยัดงบหรือไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายสูงนะครับก็นะครับเปลี่ยนตัวนี้ก็จบนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับเอาไว้ให้เพื่อนสมาชิกนะครับที่ต้องการที่จะให้เครื่องเร็วขึ้นหรือใช้งานได้ดีขึ้นนะครับผมก็นะครับ เปลี่ยนมาใช้ เอส เอส ดี นะครับผม อันนี้เจอหลายๆท่านก็คือเวลาเรา มีเครื่องรุ่นเก่าๆแล้วอยากใช้ Windows สิบ นะครับเนี่ยอยากใช้ Windows สิบ พอมาลง Windows สิบ แล้วเครื่องช้านะครับอันนี้แนะนำนะครับถ้าจะใช้ Windows สิบ ผมแนะนำนะครับเปลี่ยน เอส เอส ดี นะฮะหนึ่งตัวก็น่าจะจบปัญหานี้นะครับผม เครื่องก็จะใช้งานได้ดีขึ้นและไวขึ้นนะครับผม shutdown shutdown เครื่องเปิดเครื่องก็จะไวขึ้นนะฮะผม สำหรับคลิปนี้ก็นะฮะแนะนำการใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ เพื่อนๆนะครับผมถ้ามีประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปเพื่อด้วยแล้วกันนะครับผมก็ในช่องก็จะมีสอนวิธีแก้ไขปัญหาเบื้องต้นของการใช้งานปรินเตอร์นะครับคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับผม ก็ฝากเข้าไปดูคลิปเก่าๆได้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ